ปาฏิหาริย์รุ้งกินน้ำครอบองค์พระงานอุ้มพระดำน้ำที่เพชรบูรณ์ คอหวยยกมือทุ่มหัวแห่ตีเลขเด็ดสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มโพสต์คลิปรุ้งกินน้ำนะคะ ขึ้นครอบองค์พระพุทธมหาธรรมราชาองค์ใหญ่ที่ พุทธอุทยานเพชรบุระจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ในงานอุ้มพระดำน้ำนะคะ มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งชื่อเทคนะจ๊ะอ่านผิดขออภัยนะคะโพสต์ภาพรุ้งกินน้ำ ครอบองค์พระพุทธมหาธรรมราชาองค์ใหญ่ที่พุทธอุทยานเพชรบุระจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพร้อมระบุข้อความว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ พอประธานจุดธูปรุ้งกินน้ำขึ้นครอบองค์พระใหญ่งานรำถวาย อุ้มพระดำน้ำที่เพชรบูรณ์ซึ่งหลังจากเจ้าตัวโพสต์ไปก็มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก จำนวนมากเข้ามา คอมเมนต์นะคะแล้วก็แชร์กันไปนับร้อยครั้งเลยนะคะ นี่เลยนะคะสวยงามแบบนี้นะคะเป็นเรื่องแปลกนะคะ บางคนนี่ถึงขนาดยกมือทุ่มหัวเลยนะคะเชื่อว่าปาฏิหาริย์นะคะ ของพระพุทธมหาธรรมราชาจำลององค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูป คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งบางคนบอกว่าเห็นแบบนี้น่าจะมีโชคมีลาภนะคะแห่ตีเลขเด็ดเลยนะคะบางคนเอาขนาด หน้าตักหรือขนาดความสูงของ พระพุทธรูป ดังกล่าวนะคะไปลุ้นนะคะ สำหรับ พระพุทธรูปมหาธรรมราชาจำลององค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็น พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่ง ชาวบ้านให้ความเคารพนับถืออย่างมากนะคะสร้างด้วยเนื้อโลหะหล่อด้วยทองเหลืองบริสุทธิ์นะคะองค์หน้าตัก สิบเอ็ดจุดเก้าแปดสี่ เมตรนะคะ มีความสูง สิบหกจุดห้าแปดเก้าเก้า เมตรนะคะ สูงจากพื้นดิน สามสิบห้า เมตรนะคะ หนักกว่า สี่สิบห้า ตันนะคะและที่สุดแห่ง มหามงคลคือ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะคะที่ปลายยอดจุลมงคล และก็เบิกเนตรองค์พระพุทธมหาธรรมราชา ด้วยนะคะ ว่ากันว่านะคะท่านไหนที่ได้ไปกราบสักการะขอพรนับเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะคะ นี่ก็คือเรื่องปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ